ด้วยบุพเพสันนิวาสที่เคยทำบุญร่วมกันไว้กับนางมโนรา ขออย่าให้ผู้ใดพบเห็น นอกจากนางอันเป็นที่รักเพียงผู้เดียว ด้วยแรงอธิษฐาน เมื่อนางกินรีบริวาร ตักน้ำสงรดให้นางมโนรา แหวนวงนั้นก็พันเลื่อนลงมาสวมนิ้วของนางมโนราพอดิบพอดี นางมโนราเห็นแหวนก็จำได้ แล้วก็รู้ในทันทีว่า บัดนี้พระสุทนติดตามนางมาจนถึงเขาไกรลาสแล้ว นางมโนราเรียกนางกินรีบริวารมาสอบถาม จนเมื่อได้รู้ว่าพระสุทนรออยู่ที่สระอโนดาต